สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะสบายดีกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องรูปทรงเรขาคณิต เราเรียนเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตเรื่องอะไรบ้างคะเด็กๆ มีอะไรบ้างคะที่เราเรียนคลิปที่แล้วมีรูปทรงกลม รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกรวยและทรงกระบอก ส่วนวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วแต่เป็นการ เรียนเกี่ยวกับรูปทรงขนมไทย เด็กๆรู้จักขนมไทยไหมคะเด็กๆ บางคน ไม่รู้จักขนมไทยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูสาวยกตัวอย่างเช่น ขนม ทองหยิบ ทองหยิบ ทองหยอดฝอยทอง อันนี้คือขนม แบบของคนไทยนะคะ แต่ขนม ของคนไทยขอโทษค่ะขนม ของคนไทยเราบางชนิด รูปทรงก็เป็นไงคะแตกต่างกัน เช่นเดี๋ยวครูสายจะยกตัวอย่าง ขนมชั้น ขนมชั้นมีรูปทรงอะไรคะเด็กๆขนมชั้น สี่เหลี่ยม แล้วก็ขนมเปียกปูนก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้ก็คือขนมของคนไทยเรานะคะ แล้วก็มีขนมอะไรเอ่ย ที่มีรูปทรง กลม เช่น ขนมอะไรคะทรงกลม ก็มี ขนมบัวลอย ทองหยอด อันนี้ทรงกลม ส่วนสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างแล้วอะไรคะขนมชั้น ขนมเปียกปูน อันนี้ก็คือรูปทรงของขนมไทยๆเรา นอกจากนั้นถ้าไม่ใช่ขนมของคนไทยเราที่เป็นรูป สามเหลี่ยมก็จะมีเช่นแซนด์วิช แล้วก็ขนมเทียน ส่วนขนมที่ทรงกลมก็จะมีอีก ขนมไข่นก ซาลาเปา อันนี้ก็คือกลม แล้วก็มีขนมอะไรคะ ที่เรารับประทานตอนเช้าแฮมเบอร์เกอร์ก็กลม อันนี้ก็คือ เราเรียนเกี่ยวกับรูปทรงขนมไทยแต่ครูสาวก็ได้ ใส่รูปทรงขนมอย่างอื่นไปด้วยแต่ เราเน้นเกี่ยวกับรูปทรงขนมไทยก็จะมีขนมอะไรคะเด็กๆมีทรงสี่เหลี่ยมก็คือเมื่อกี้ครูสาวพูดไปคือขนมชั้น ส่วนทรงกลมก็คือทอง หยอด สี่เหลี่ยมก็คือจะมีขนมเปียกปูน ใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะ บางคนไม่เคยเห็นขนมเปียกปูนให้ผู้ผู้ปกครองพาไปซื้อที่ในตลาดก็ได้นะคะเด็กๆจะได้รู้จัก อันนี้ก็คือเกี่ยวกับรูปทรงขนมไทย การบ้านของเด็กๆวันนี้ครูสาวขอฝาก เล่มเดิมของเรา การบ้านก็คือหน้าที่สิบแปดเกี่ยวกับรูปทรงขนมไทย และก็สิบเก้ารูปเลขาคณิตสร้างสรรค์อันนี้ให้เด็กๆดูและก็วาดตามที่เขาให้ตัวอย่างมานะคะการบ้านก็คือสองหน้าสิบแปดและสิบเก้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ